คุณลูกค้ามีโอกาสเรียนเชิญได้นะคะที่แผนกอาหารสดนะคะเรามีสินค้านะคะมาลดราคาพิเศษให้คุณคุณกันเลยนะคะผลไม้มาใหม่นะคะผลไม้ตามฤดูกาลนะคะลดราคาพิเศษให้คุณคุณนะคะ
ไปละเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีนะเดี๋ยวแป๊บนึงไปก่อนไปก่อนยาวไปยาวไป จวดจวด อะไรนะอ่ะสวัสดีคุณลูกค้าก่อนพี่อ่ะ สวัสดีค่ะสามสี่
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เดินช็อปเดินจ่ายนะคะ
เออ สวัสดีลูกค้าไลฟ์สดด้วยเออ
เดินช็อปเดินจ่ายอยู่นะคะเรียนเชิญเลยนะคะที่แผนกอาหารสดนะคะเรามีสินค้ามาลดราคาพิเศษนะคะ
สวัสดี พูดเลยพูดเลยพูดเลย เอา เอาเร็วๆเหมือนกันเลยเอาสวัสดีเร็ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีคุณคุณลูก่ค้านะคะที่
ชมไลฟ์สด
ชมไลฟ์สดนะคะตอนนี้นะคะ
อ่า
ค่ะช่วงนี้นะคะทางแผนกอาหารสดนะคะเรามีสินค้า มาลดราคาพิเศษมากมายหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะผลไม้ตามฤดูกาลนะคะมาใหม่มาสดนะคะลำไยเพียงกิโลกรัมละสามสิบเก้าบาทนะคะ สามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะลูกใหญ่ๆเลยคุณลูกค้าจะซื้อไปฝากคุณน้องคุณหนูนะคะเรียนเชิญได้เรามีลำไยนะคะมาลดราคาพิเศษเพียงกิโลกรัมละสามสิบเก้าบาทนะคะ
อ่า
หรือชื่นชอบเป็นทางด้านมะม่วงมันนะคะหรือจะเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะเราก็มีวางจำหน่ายนะคะหรือจะมองหาเป็นทางด้านแก้วมังกรแดงนะคะหรือจะเป็นแก้วมังกรขาวนะคะมาใหม่ๆมาสดๆนะคะเรียนเชิญได้นะคะหรือชื่นชอบเป็นทางด้านมองหาเป็นทางด้านส้มใส่น้ำผึ้งนะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่เราก็มีวางจำหน่ายนะคะหรือจะเป็นลูกพีชลูกไนนะคะ
ฟรุตค่ะฟรุตมิสเตอร์เจมี่
มากมายหลายอย่างหลายอย่าง
หลายอย่างหลายอย่างเลยนะคะเอ้ย
เลยนะคะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทางด้านลูกพลับนะคะ
ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยพี่ไม่ต้องเก่งอันนี้ไม่ใช่อะไรนี่ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยนะพี่เก่งทำไมเนี่ย อ่ะขอหัวใจรัวๆพี่ปานีหน่อยเออตื่นกล้องไลฟ์สดนะหนูไม่ไปตั้งกล้องพูดเอาพูดเอาไม่หยุดเลยพอตั้งกล้องปุ๊บแหม ลิ้นพัน ลูก เอาเหรอเหรออ่ะอ่ะอ่ะลูกค้าถามว่าพี่ปานีใช้ลิปสติกยี่ห้ออะไรคะ อ่ะนี่จริงนะเนี่ยใช้ลูกค้าสนใจ อะไรนะอ๋อจำยี่ห้อไม่ได้นะดูสีสวยมากเลยนะพี่ปานีนะ อะไรนะรุ่นนี้ล้างไม่ลบเหรออะไรนะพี่บอกหนูนะอะไรนะลิปสติกพี่อ่ะดียังไงนะ ล้างไม่ลบล้างไม่ออกล้างไม่ออกเอาแดงยันนอนเลยนะตื่นมาก็แดงเหมือนเก่านะพี่ อ่ะกินผลไม้ก็ไม่ลบนะลิปยี่ห้อนี้นะ อ่ะสิบหกท่านแล้วโอ้โหแฟนคลับพี่ปานีมาเต็มเลยพี่สิบหกคนเลยนะพี่ไม่น้อยเลยนะ ไม่น้อยเลยเอาจ้วจ้วต่อพี่ไปต่อเร็วขายอะไรดี เดี๋ยวพี่ปานีจะโฟนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะพาไปชมผลไม้ที่พี่ปานีนำเสนอเพราะเราไม่มีไมไมไมลอยพี่ปานีก็จะยืนโฟนสวยๆอยู่ตรงนี้นะคะ ปากแดงๆสวยๆอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวหนูพาไปดูผลไม้อะเริ่มเลยพี่ไปผลไม้ก่อนเนาะเราหรือพี่ปานีอยากนำเสนอตรงไหนพี่พี่พูดเลยแล้วเดี๋ยวหนูแพนกล้องไปตามโอเคค่ะไปไปดูกันสดจริงไหมไปดูคุณลูกค้า เหงือแตกเหงือแตน มามาดู สวัสดีค่ะยี่สิบท่าน วันนี้ <laughs> พี่ปานีพี่ปานีเงียบมาก อ่ะ สงสัยพี่ปานีจะ <laughs> อ่ะหนูหนูจัดเลยนะคุณลูกค้าหนูฉายเดี่ยวเลยนะอ่ะ มะม่วงมันเลยก่อนคุณลูกค้ามะม่วงมันก่อนอ่านี่มะม่วงมัน ใครชอบทาน
ค่ะยังชอบเดินใจกันอยู่นะคะเรียนเชิญกันก่อนเดินตรงเข้ามาก่อนที่แผนกอาหารสดนะคะเรามี
ฟังพี่ปานีไปนะ
เนื้อหมูมาลดราคาพิเศษเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
Good night good day ค่ะโอเคมิสเตอร์จิมมี่นะไปนอนแล้วนะโอเคค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะมีเวลามีการเรียนเชิญได้นะคะซื้อติดตู้เย็นที่บ้านของท่านไว้ปรุงอาหารมื้อเย็นมื้อค่ำหรือมื้อต่อไปเรียนเชิญได้เลยนะคะเนื้อหมูเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะเนื้อหมูนะคะมาใหม่มาสดลดราคาพิเศษนะคะ
เนื้อหมู เนื้อหมูกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทจ้ะอ่านี่ คุณลูกค้าอยากสนใจสอบถามราคาอาหารสดสอบถามผ่านช่องทางนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับสนใจเป็นทางด้านปลาสบะตัวนะคะเราก็มีวางจำหน่ายนะคะตัวใหญ่ๆไซส์โตๆนะคะเพียงตัวละสิบเจ็ดบาทนะคะสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า
เออปลาสบะอยู่ไหนนอก โห ปลาสบะสิบเจ็ดบาทคุณลูกค้าอืม
มีเวลามีการเรียนเชิญได้นะคะหยิบใส่ถุงเลยนะคะและติดราคาที่
หยิบใส่ถึงเลยว่างั้น
แผนกอาหารสดนะคะสนอกสนใจนะคะเป็นทางด้านผลไม้นะคะมากมายหลายอย่างนะคะมาใหม่มาสดนะคะเราสั่งตรงจากไร่จากสวนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านมะม่วงมันนะคะเราก็มีวางจำหน่ายนะคะมะม่วงมันนะคะ
มาใหม่มาสดค่ะ สั่งตรงจากไร่จากสวนนะคะนี่มะม่วงมัน มะม่วงมันลูกใหญ่กิโลกรัมละสี่สิบห้าจ้ะคุณลูกค้า มะม่วงมันลูกใหญ่กิโลกรัมละสี่สิบห้าจ้าใครสนใจ
มาใหม่ๆมาสดๆเลยนะคะมะม่วงมันนะคะเราก็มีวางจำหน่ายให้คุณคุณนะคะหรือจะเป็นทางด้านมะม่วงเปรี้ยวนะคะเราก็มีวางจำหน่ายนะคะนำไปยำก็สุดแสนอร่อยนะคะมะม่วงเปรี้ยวนะคะ
นี่ แนะนำเป็นเมนูยำค่ะ
เรียนเชิญได้ที่หน้าแผนกอาหารสดของเรานะคะ
น้ำดอกไม้คุณลูกค้าเอาไปยำนะอร่อยมาก อันนี้รสเปรี้ยวสามกิโลกรัมละสามสิบห้านี่ขายดีค่ะคุณลูกค้าขายดีมากจะหมดแล้วอ่าน้ำดอกไม้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทรสเปรี้ยวนะคะ มาถัดมาค่ะคุณลูกค้า ถัดมานะ ถัดมาขอโชว์ในส่วนของรองกองบ้างนี่ จ้าจ้าได้ได้ได้ ลองกองค่ะคุณลูกค้านี่ ลองกอง ลองกองวันนี้ขายอยู่ที่ อ่า กิโลกรัมละหกสิบบาทค่ะนี่ลองกองโอ้ยหล่น หกสิบบาทนะจ๊ะคุณลูกค้าลูกกำลังพอดีนะคะลูกลูกใหญ่ไม่น่าทานนะลองกองต้องเป็นไซส์นี้นะคุณลูกค้าถ้าลูกใหญ่เม็ดจะเยอะไงอ่านี่ต้องทานประมาณไซส์นี้ลองกองกิโลกรัมละหกสิบบาทค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดหรือใครจะชอบทานเป็นน้อยหน่ารสหวานเจี๊ยบ นี่น้อยหน่า อ่ามีทั้งแบบสุกแบบดิบนะคุณลูกค้าเลือกได้อ่าใครที่แบบไม่รีบทานก็รับเป็นแบบไม่ต้องสุกไปอันนี้จะสุกแล้ว น้อยหน่ากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะน้อยหน่าต้องมีไอ้นี่นะคะแมงแมงแมงอันเนี้ยแมงเพี้ย <laughs> ต้องมีนะเขามาคู่กันนะ มีทั้งสุกมีทั้งดิบนะคุณลูกค้าเลือกได้อ่ากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าค่ะน้อยหน่า ไปชมต่อค่ะ มะพร้าวเผาลูกกำลังพอดีนะคะอันนี้เผาแล้วนะคะคุณลูกค้า มะพร้าวเผาอันนี้ลูกละยี่สิบบาทค่ะมะพร้าวเผาเยอะมากคุณลูกค้า มาแล้วจบที่นี่เลยใครอยากทานอะไรมีหมดทั้งผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็ผลไม้นำเข้านะคะที่นี่เลยค่ะอ่า มาดูต่อนะ นี่ อันนี้เป็นระกำค่ะคุณลูกค้านี่ ระกำระกำเอ้ยไม่ใช่สละ สละลูกค้าสละกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทจ้ะ สละกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทนี่ประมาณนี้ อันนี้สละนะคะ ฝรั่งกิมจูวันนี้ขายขายกิโลกรัมละห้าสิบบาทจ้ะฝรั่งกิมจูอยู่ในถุงนะคะ ไม่แกะนะคุณลูกค้าฝรั่งกิมจูมาดูลำไยดีกว่าลำไยวันนี้พิเศษเลยค่ะ มีลำไยมีอะโวคาโดนะคะ แอปเปิลพิงก์ก็มาค่ะนี้ใครชอบอะไรนะคุณลูกค้า ให้ดูลำไยนะวันนี้โอ้โห กิโลกรัมละสามสิบเก้าบาทลำไย ลำไยคุณลูกค้านี่โอ้โห แสดงว่าคนที่ชมน้องอยู่ถูกใจลำไยนะโชว์ลำไยปุ๊บกดไลค์ให้เลยนะ อ่ะมาดูแอปเปิลพิงค์ โอ้โหโอ้โห แอปเปิลพิงค์วันนี้ลูกละเก้าบาทคุณลูกค้าด้านบนนั่นนะ ลูกละเก้าบาทเดี๋ยวน้องให้เห็นราคาด้วยนี่ เห็นนะลูกค้านี่ลูกละเก้าบาทแอปเปิลพิงค์ แอปเปิลพิงค์เขาจะก็สมชื่อเลยนะคุณลูกค้าออกสีชมพูนิดๆก็คล้ายๆคล้ายๆกาล่านะเออแต่หนูไม่แน่ใจว่าต่างกันยังไง กาล่ากับพิงค์นะคะพิงค์จากเก้าบาทคุณลูกค้าแอปเปิลพิงค์นะคะใครอยากลองทานแวะมานะจ๊ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ แอปเปิลกาล่า แอปเปิลกาล่าเขาจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าหนูสัมผัสดูไม่ไม่ต่างกันมากนะพิงค์กับกาล่า แต่ไม่แน่ใจว่าพิงค์เป็นยังไงอ่ะกาล่าลูกละเจ็ดบาทนะคะ จะเป็นอะโวคาโด อะโวคาโดไทยวันนี้แปดสิบห้าค่ะคุณลูกค้า กิโลกรัมละแปดสิบห้าค่ะอะโวคาโดยังแข็งอยู่นะคะอะโวคาโดยังแข็งอยู่กิโลกรัมละแปดสิบห้าค่ะอ๋อแบบนิ่มก็มี นิ่มก็มีคุณลูกค้านะจ๊ะแปดสิบห้าบาทแก้วมังกรขาวแก้วมังกรแดงวันนี้ขายห้าสิบ ห้าสิบห้าคุณลูกค้าขาวจะขายห้าสิบแดงจะห้าสิบห้าค่ะนี่ผลไม้สุขภาพนะเนื้อแบบโอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวให้ดูเนื้อนะอย่างนี้เลยลูกกำลังพอดีนะคุณลูกค้านี่ ไซส์แบบกำลังพอดีเลยอันนี้ห้ากิโลกรัมละห้าสิบถ้าถ้าเป็นแพ็คอย่างนี้ก็ตกลูกละประมาณยี่สิบเอ็ดบาทนะคะนี่ หรือจะเป็นแก้วมังกรแดงก็มีคุณลูกค้า ส้มก็มาจ้ะนี่ ส้มสายน้ำผึ้งนี่ ส้มสายน้ำผึ้ง กิโลกรัมละสี่สิบห้าค่ะหรือจะมีแบบส้มสายน้ำผึ้งเบอร์หกลูกใหญ่ก็ มีนะคะคุณลูกค้าเนี่ย ส้มสายน้ำผึ้งลูกใหญ่นี่ ลูกใหญ่มาก อันนี้สายน้ำผึ้งนะ อันนี้กิโลกรัมละหกห้าเบอร์หกเลยค่ะ ใหญ่มากบูบิ๊กจะกินผลไม้เหรอบูบิ๊ก <laughs> คุณอยู่ส่วนไหนของห้างเนี่ยคุณบูบิ๊ก อ่ะต่อจ้ะส้มโอน้ำผึ้งค่ะส้มโอน้ำผึ้งวันนี้ขายเป็นลูกค่ะคุณลูกค้าลูกละสี่สิบห้าบาท ส้มโอน้ำผึ้งนะคะวันนี้ลูกละสี่สิบห้าบาท สดจากสวนค่ะคุณลูกค้าแวะมาแวะมา แตงไทยแตงไทยวันนี้ยังราคาพิเศษอยู่อยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาทนะคะแตงไทย นี่ หรือว่าจะเป็นมะละกอฮอลแลนด์วันนี้ขายกิโลกรัมละสามสิบห้านี่ เมลอนญี่ปุ่นวันนี้ขายกิโลกรัมละหกสิบห้าลูกใหญ่มาก เมลอนญี่ปุ่นลูกเขาจะไม่กลมนะคุณลูกค้าลูกเขาจะยาวๆเมลอนญี่ปุ่นกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท หรือจะเป็นแตงเมลอน แตงเมลอนอันนี้ของไทยนะน่าจะไทยอ่ะอ่า แตงเมลอนเจ็ดสิบบาทค่ะนี่อันนี้เป็นลูกกลมถ้าเมลอนญี่ปุ่นลูกเขาจะคล้ายๆลูกอ่ะ ลูกเรียวๆลูกอะไรนะ นึกไม่ออก ลูกลับบี้อ่าใช่ลูกลับบี้ <laughs> สวัสดีค่ะบูบิ๊กสวัสดีค่ะทานอะไรดีคะวันนี้ จะทานอะไรดีคะแคนตาลูปสี่สิบห้าคุณลูกค้าแคนตาลูปกิโลกรัมละสี่สิบห้านี่ หรือจะเป็นแตงโมตอร์ปิโดนะคะ บูบิ๊กแชร์ให้พี่ยังแตงโมตอร์ปิโดยี่สิบบาทกิโลกรัมละยี่สิบบาทอ่าหรือจะเป็นจินตลาใครชอบทานแตงโมจินตลาวันนี้กิโลกรัมละสิบห้าบาทค่ะนี่ กิโลกรัมละสิบห้าบาท หรือจะเป็นอาหารนะคะ บำรุงจังเลยนะ หรือว่าจะเป็นอาหารร้อนก็มีจำหน่ายนะคุณลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตโชว์อาหารร้อนหน่อย กับข้าววันนี้ใครจะฝากท้องไว้ที่ครัวทวีกิจแวะมานะจ๊ะ นี่ เยอะมาก ดูปลา ปลาราดพริก ปลาส้มก็มา ยั่วยั่ว
น่ากิน
ยั่วลูกค้า
ตอนนี้หิวมาก ตอนนี้หิวมาก
นี่หิวมากเลยนะแนะเร็วๆหิว เอาทำไมข้าวสองกล่องแล้วของพี่ล่ะ บอกถามสิ ข้าวมันต้องสามกล่องไม่ใช่เหรอ แนะ ข้าวต้องสามกล่องไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหลือพี่น้อย มาเอาตังมาแกบอกว่าของแกด้วย
ไม่ข้าวพี่อ่ะ แล้วข้าวพี่ล่ะ
มันนี่
มันนี่
ซื้อปลาร้าพี่น้อยมันกินข้าวอะไร ไม่รู้
ไหนขอหนึ่งเมนูอะไรอร่อย อะไรเหรอ ลาบเหรอ อ๋ออ่ะ บอกลาบบอกลาบโอ้โหหนึ่งเมนูนะ
ขี่เข้าไปข้างในเลย
ชี้เลยลาบเลย
บิ๊กดูตลอดเลยนะ
บูบิ๊กดูตลอดเลยนะ
ทำงานทำการบ้าง
อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวงานเข้า โอ้ย เอาไปก่อนเดี๋ยวย้ายก่อนย้ายจุดก่อนแล้วงานเข้า โอ้ยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นครัวร้อนค่ะ อ่า ก็เยอะนะคุณลูกค้า ที่ไม่ขาดเลยก็จะเป็นพะแนงนะ ที่ทวีกิจนะคะ มีพะแนง มีพะโล้นี่ ราคาไม่แพง
ขากล้องขากล้อง
ราคาไม่แพงคุณลูกค้า ถุงละเท่าไหร่นะพี่ กับข้าวร้อนเรายี่สิบห้าหรอ ถุงละเท่าไหร่สามสิบหรอ ยี่สิบห้าสามสิบอ่า อันนี้แกงอะไรนะเยาตอนหน่อไม้อะไรนะ แกงหน่อไม้แกงเปลือกอ่า
แกงเปลือก
นี่โอ้โห อ่ะ แกงเปลือกค่ะอ่าแกงหน่อไม้เนาะ
กลับบ้านแกงเปลือก
อันเดียวกันอะเนาะใช่ไหมอ่า แกงเปลือกแกงเปลือกคุณลูกค้าใครชอบทาน เดี๋ยวไปดูผลไม้นำเข้าดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้าง แอปเปิลแบบโอ้โห ใครที่ชอบทานแอปเปิลมาทวีกิจไม่ผิดหวังนะ มีมีทุกสายพันธุ์เลยนะแอปเปิลที่นี่ พี่นิคมแบบจัดเต็มมาก เอามาแน่นมากแอปเปิลคุณลูกค้า แอปเปิล pink มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่แอปเปิลฟูจินะจ๊ะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลฉินกวงก็มา โอ้โห มาทุกสายพันธุ์จริงๆ ใครที่แบบชอบทานแอปเปิลมาเลยมาเลยนะจ๊ะ อ่า ขอไปเร็วๆแล้วนะคุณลูกค้าเยอะมาก อ่า อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อ มะม่วงแช่บ๊วยก็มา ฝรั่งแช่บ๊วยก็มา ใครชอบเป็นแนวแบบหวานอมเปรี้ยวต้องแช่บ๊วยด้วย นี่ มะม่วงแช่บ๊วย อันนี้ถุงละห้าสิบจ้ะลูกค้า ถุงละห้าสิบ ฝรั่งแช่บ๊วยถุงละหกสิบห้าค่ะ นี่ โอ้โห น่าทานนะ น่าทานมาก หกสิบห้าบาท หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ สับปะรดภูแลลูกเล็กๆค่ะ กรอบๆนะจ๊ะ ไม่กัดลิ้น เน้นกรอบค่ะ ภูแลคุณลูกค้า ถุงนี้หกสิบห้าบาทนะจ๊ะโอ้โหแช่แบบเย็นเจี๊ยบ แช่เย็นๆนะคุณลูกค้าพี่นิคมเขาจะอัดน้ำแข็งไว้ให้เราในนี้เลย หยิบขึ้นมาเย็นยังเย็นอยู่เลยนะเนี่ยแบบนี้เลยขายดีเนี่ยอันนี้ขายดีมาก มาชิมมาชิมคุณลูกค้า และอันนี้คือสิ่งที่ คุณค่าแก่การนำเสนอมาก นั่นคือลูกไหนค่ะ ลูกไหน ก็คือลูกไหน แม่เคยกินไหม แม่เคยกินเปล่า อร่อยเหรอ
เคยกินแต่ลูก
โน่กินเหรอ
เคยกินลูกแต่แค่นี้
กินสีอะไร
ทีนี้แหละ
สีดำมันจะหวานกว่าเหรอ ลูกนี้แหละ
หวานเหมือนกันแหละอมเปรี้ยวอมหวาน
อมเปรี้ยวอมหวานเหรอ
ใช่
ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้แหละ อ่ะ
เรียกลูกไหน
เอาเหรอเอานึกว่าถามพี่ว่าลูกไหน
ไม่
อ๋อเขาชื่อลูกไหนนะ yes ลูกละห้าบาทคุณลูกค้าลูกละห้าบาท เปรี้ยวอมหวานนะน้องเนี่ยบอกเปรี้ยวอมหวาน มีสีดำมีสีแดงเออแฝดหรือเปล่าเดี๋ยวสองคนเนี้ย ลูกละห้าบาทอ่าใครอยากทานนะคะลูกไหนลูกไหน สาลี่มีจ้ะสาลี่ขายลูกละสิบห้าส้มซันดีสส้มซันดีส ส้มซันดีสวันนี้ขายกิโลกรัมละยี่สิบบาท คนอะไรคุยแต่กับกล้องก็หนูเนี่ยแหละคุณลูกค้า วันวันไม่ได้คุยกับคนคุยแต่กับคุณลูกค้าผ่านไลฟ์สด คุณลูกค้าที่ชมหนูอยู่นะคะก็ทักหนูมาหน่อยเนอะ หนูก็อยากให้ลูกค้าแบบคุยกับหนูบ้างชมอย่างเดียวเลย ติมาได้โอ้ยส้มส้มทำไม อะไรอ่ะเอออยากกินอะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่รู้จักก็ได้เออนะทักมาคุณลูกค้าร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะร้อยยี่สิบบาทซันดิสค่ะโอ้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณลูกค้าที่แบบแนวสุขภาพชอบทานผักชอบทานผลไม้ชอบทานของสดสด อย่าลืมนะคะนึกถึงทวีกิจไว้นะคะแผนกอาหารสดอยู่ตรงนี้ละจ้ามีทุกอย่างครอบคลุมเลยนี่เห็นอันนี้มาคู่กันนึกถึงส้มตำเลยนะหนูมะละกอ มะละกอมากับแครอทเออส้มตำเมนูส้มตำเนาะ ประมาณนี้ ก็ราคาตามป้ายเลยนะคุณลูกค้าแครอทสามสิบค่ะมะละกอกิโลกรัมละสามสิบห้าหรือว่าจะเป็นนี่เลยสุดพิเศษเลย อันนี้หนูไม่รู้ว่าที่ไหนมีขายบ้างนะแต่หนูเพิ่งเห็นที่นี่แหละค่ะลูกพีช ลูกพีชวันนี้ลูกละสี่สิบบาทนี่ใครอยากทานขายเป็นลูกนะลูกละสี่สิบบาทหนูจะไม่จับเขาเยอะเพราะว่ามีขนด้วยเออ และก็ที่ขายดีอยู่ตอนนี้ลูกค้าแบบ ต้อนรับดีมากคือลูกแพร ลูกแพรขายดีมากตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้เองของหมดแล้วแสดงว่าเขาคงจะอร่อยนะถ้าไม่งั้นลูกค้าก็ไม่ไม่สนใจ ลูกละสิบแปดบาทลูกแพร ลูกแพรนะคะอย่าถามหนูนะไม่เคยกิน ลูกแพรลูกละสิบแปดบาท ย้ำอีกครั้งแอปเปิลยกมาทั้งตระกูลนะและอันนี้อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ขายดีเลยแอปเปิล เอ็น วี ลูกละสี่สิบห้าบาท แอปเปิล เอ็น วี ลูกละสี่สิบห้าบาทนะคะอันนี้จะแบบเน้นที่กรอบเลยใครชอบทานแบบกรอบๆแนะนำเป็นอันนี้นะคะ Apple เอ็น วี เขาจะห่อแรปถุงพลาสติกให้ด้วยไม่แน่ใจว่าห่อทำไมนะ <laughs> เป็นแบรนด์เป็นชนิดเดียวที่ห่อถุงพลาสติกอ่าไม่รู้เหมือนกัน เยอะคุณลูกค้าแรดิตก็มีขายนะที่ทวีกิจผักที่หลายๆคนชอบทาน จะเป็นเอ่อเปปเปอโรนีนะคะนี่ พริก โอ้ยจะหล่น มีทุกสีคุณลูกค้าเปปเปอโรนีมีมีแดงเขียวเหลืองนะคะนี่ กีวีก็มา กีวีก็มีโอ้โห การันตีความสดอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้านี่แบบนี้เลย ถั่วลันเตาแบนร้อยยี่สิบนี่ถั่วลันเตากลมร้อยห้าสิบค่ะแบนกับกลมต่างกันที่แบนและกลมนะคะไม่แน่ใจทำไมต้องมีสองสายพันธุ์ เออนะจ๊ะ ไปต่อนะคุณลูกค้านี่คือผลไม้อันนี้คือผักของอาหารสดเรานะคะ นี่ พี่นิคมมีอะไรแบบ หนูพูดอะไรไม่ชัดเจนพี่พิมพ์ต่อเลยนะ พี่แบบเสริมได้นะพี่นิคมเออหรือพี่จะให้เดินไปตรงไหนพี่บอกหนูผ่านไลฟ์สดได้เลยนะไม่รู้ชมอยู่ตรงไหนนะพี่นิคมเนี่ย มะละมะละคุณลูกค้ามะละนี่ กินกินดิบๆได้เลยเนาะพี่หนูเห็นเขากินกันใน ในโทรทัศน์กินได้ไหม หนูเห็นเขากินกันนะมะละเออ แล้วแต่คนชอบนะแต่มะละนี่คือเป็นเป็นผักที่ดีมากนะเนาะ เขามีรสขมไงเออ พี่จะเห็นค่ากินดิบไหม
โอ้ยกินดิบก็ได้
หรอแล้วมันขมไหมพี่
ไม่ขมหรอกครับ
เฮ้ยพี่หลอกหนู หนูไม่ควรจะถามพี่หรอกมะละที่ไหนไม่ขมหนูต้องถามว่ามันขมแรงไหมมันขมไม่สู้อันเล็ก ใช่ไหม ขมไม่แรงขมไม่แรงเออพี่มาพี่เสถียรบอกมะละไม่ขมนะคะพี่หลอกลวงหนู หลอกลวงผ่านกล้องเลยนะ ความจริงไม่มีเลยพี่เสถียรเนี่ยเออตอบมาได้ยังไงมะละไม่ขม อันนี้ขายยี่สิบสามบาทนะคะเออเห็นเคยเห็นเคยเห็นเขาเขากินกันใน YouTube แบบกินสดๆเลยเออแล้วแต่คนชอบนะคะ อะไรนะพี่ ไหนไหนมะละหวาน เอามะละหวานคือยังไงอะหวานเลยเหรอพี่ มีสะเดาหวานแล้วมีมะละหวานด้วยเหรอ โหนี่ไม่รู้เลยนะพี่ หรอ พี่มีขายนานหรือยัง หวานเจี๊ยบเลยเหรอ อ๋องั้นพี่เสถียรก็ไม่ไม่หลอกสิคุณณัฐภูมิบอกว่าเฮงเฮงรวยรวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเฮงเฮงรวยรวยเนาะมะระหวานเออนี่นี่นี่มะระหวานนี่ยี่สิบแปดบาทนะคุณลูกค้าอ๋อ มีมีมะระไม่ขมมีคุณลูกค้ามะระหวานเลยอ่าใครอยากจะลองทานนะกิโลกรัมอันนี้แพ็คละยี่สิบแปดบาทจ้ะ อุ้ยผักเยอะมากคุณลูกค้า หรือจะเป็นเซตแบบนี้ก็ได้เนี่ยเซตผัดฉ่ายเลย ซื้อไปเซตหนึ่งก็จบหนึ่งเมนูนี้แบบนี้เลยคุณลูกค้าสิบห้าบาทเป็นเซตผัดฉ่ายค่ะสิบห้าบาทนะจ๊ะอันนี้ เห็ดมีทุกตระกูลคุณลูกค้าเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมเห็ดหอมทุกตระกูลเลยนะจ๊ะมาหมดเลย คะน้าก็มี กะหล่ำปีกะหล่ำปีแดงกะหล่ำปีม่วงเนาะเขาเรียกกะหล่ำปีม่วงอ่านี่ผักพื้นบ้านก็มีนะคุณลูกค้า อันนี้อะไรอ่ะคะน้าเห็ดหอมเหรอ ต้นใหญ่มากคะน้าเห็ดหอมว่างั้น หนูจะทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะคะหนูก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ดอกสลิดค่ะ อันนี้ดอกสลิดคุณลูกค้ายี่สิบสี่บาทนะดอกสลิดอ่า ดอกแครก็มา สายบัวยังมาคุณลูกค้า <laughs> จบทุกเมนูอยู่ตรงนี้เลยจริงๆคุณลูกค้ามาอาหารมาแผนกอาหารสดหนูนะ ครบจริงๆครบจริงๆได้ทุกอย่างไปเลยนะหลากหลายมาก โฆษณาแรดิตด้วยนะคะ <laughs> ทำไมล่ะพี่ขายดีเหรอ อ่ากินกับส้มตำอย่างเดียวเลยนะอ่านี่มีกระซิบด้วยนะโฆษณาแรดิตด้วยนะคะอ่าวันนี้พี่นิคมไม่หั่นหมูโชว์ใช่ไหม วันนี้พี่นิคมได้ได้เลิกหั่นหมูยังคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปกำลังรับมีดอยู่นะจะหั่นหรือยังครับยังเนาะยังยังยังเออเนี่ย อ่าอันนี้เป็นฝักบัวคือแกะให้แล้วพร้อมแกงนะคุณลูกค่ะเขาเรียกอะไรนะพี่เออหนูพี่ผิดสายบัวเหรอ <laughs> เห็นไงหนูบอกแล้วว่าหนูอะ ไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้ สายบัวค่ะอันนี้แกะแล้วเนาะพี่ พร้อมแกงเลยเนาะหั่นชิ้นกำลังพอคำเลยแยกเขาเรียกเอาใยออกให้แล้วอ่า ถุงละสิบหกบาทอายจังเลยเรียกฝักบัว เออมาดูอันนี้คุณลูกค้าแรดิชค่ะนี่ ลูกกำลังทานเลยใครที่ยังไม่เคยทานนะคุณลูกค้าแรดิชเขาจะแบบ ออกคล้ายๆหัวไชเท้าคล้ายๆหัวไชเท้าแต่แต่วิตามินเยอะกว่าเพราะว่าเขาเป็นสีแดงแล้วก็เขาจะออกออกกลิ่นแบบฉุนแรงกว่าหัวไชเท้านิดนึงอ่าออกออกเผ็ดๆนิดๆคล้ายๆหัวไชเท้าดีต่อสุขภาพนะคะอันนี้ทานกับส้มตำแซ่บเวอร์เออแบบนี้เลย ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะลาแล้วนะคุณลูกค้าฝากไว้ด้วย ที่พิเศษก็คงจะเป็นเนี่ยค่ะเนื้อไก่แบบนี้เลย สนใจคุณลูกค้าแวะมานะคะแผนกอาหารสดค่ะ มีทุกอย่างจริงๆ แบบนี้เลยฟักทองก็สดๆเลยนะแบบนี้เลยอ่ะขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมไลฟ์สดนะคะยังไงเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ เจอกันใหม่เดี๋ยวรอบบ่ายโมงครึ่งนะคะ รอบเที่ยงลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากไว้ด้วยยังไงใครที่อยากทานอาหารสุขภาพอาหารสดใหม่ทั้งผักผลไม้วิตามินมาเต็มวิตามินแน่นต้องทานสดๆยังไงฝากไว้ด้วยกับแผนกอาหารสดของห้าง Taweekit Supercenter ค่ะลาไปก่อนวันนี้คุณลูกค้าเดี๋ยวยังไงวันไหนผลไม้เข้าใหม่มาใหม่ยังไงเดี๋ยว จะไลฟ์ให้คุณลูกค้ารับทราบอีกรอบหนึ่งนะคะผ่านช่องทางนี้เลยจะได้ทานกันแบบสดๆทุกคนค่ะลาไปก่อนคุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีนะคะไปแล้วค่ะ